เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งควายงามราคาดีเช่นเคยนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพ่อสมบูรณ์นะครับอยู่บ้านฟังแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
ครับ
มื้อนี้ทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามมาเปิดให้พี่น้องไปพัฒนาต่ออีกแล้วนะครับผมอยู่หลายรายการเดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามกับพ่อเพิ่นว่าสิมีราคาไหนแน่สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มีของงามๆฝ่ายแล้วเนาะ
ครับผม
อยู่หลายรายการ
อยู่หาหกรายการครับ
อ่ะเอาโคมแรกก่อนเป็นโคมแม่ลูก
ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่พ่อ
ลูกแม่ครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยสามสิบเก้าครับรับประกันสามแปดก็ได้ครับ
ร้อยสามสิบแปดบวกเนาะ
ครับผมสามแปดบวกลบครับ
กับลูกสาวไว้จักเดือนครับ
ไว้สามเดือนกว่าแน่ครับ
เป็นลูกที่ไหนพ่อ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองท้องสามยังว่างอยู่
ครับ ครับผม
โคมแรกนี่เปิดหลายนี่พ่อ
เปิดสี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาท
ครับ
ต่อรองราคาในที่เก่า
ครับ
รับประกันตำนี้
เอากันตามนี้ทุกอย่างครับ
อ่ะฝากเบอร์ก่อนพ่อ
เบอร์กับเบอร์เก้าครับศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าครับ
เปิดโคมแรกไว้แม่สูงร้อยสามสิบแปดบวก
ครับผม
กับลูกสาวนี่ของพ่อเลยพ่อ
ร้านเก้าเจริญครับ
เป็นสายเก้าเจริญเนาะ
ครับ
ไว้สามเดือน
ครับ
สี่หมื่นเก้า
ครับผม
ต่อรองราคาได้
ครับ
อ่ะมาเบิ่งแม่นก้อนครับแม่นี่โค้งสร้างดีเลยนะครับผม
เขาสั่งดีครับเพิ่นเป็น
ลำตัวยาวเนาะ
ครับ เพิ่นเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านครับ
เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้าน
ตามทางบ่มีใบครับ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเสียครับ
หน้าเขาซ่อนสวยนะครับ
ครับหัวหนกดีมากเลยครับ
หน้าเขาเปิดกว้าง
ครับ เปิดกว้างครับ
ซ่อนสวยอัตลักษณ์นี่มีนะครับผม
ครับ สวยงามมากครับ
อกเผาใหญ่
เอิกเผาขาใหญ่ครับ
นะฮะแข้งขาดีเนาะ
เล็บงามบัดครับ
เล็บดีเล็บน้อยกอดเขาในข้างไรนะครับด้านหลัง
ครับ ครับข้อข้อ
เนี่ยเบิ้งอ่างลำตัวเพิ่น
ครับขาดี
นี่ฮะอ่างดีอ่างไงเลยนะครับนี่
ครับ
นะแล้วก็หางเล็ขา
ครับ
นมซีเต่านะพ่อเนาะ
ครับน้ำสีเต้าครับ
อ่ะเนี่ยครับเบิ้งลูกของเพิ่นนะครับใจลงมาดีนะครับผม
แกลูกดีมากเลยครับ
ใบสามเดือนเล็บจิกดีขนาดนะครับเบิ้งเล็บเพิ่น
ครับ
อ่ะนี่ครับเบิ้งรอบกัน
ครับ
ถ่ายยกสูงขวนคู่ซองทางลูกเพิ่น
ครับ
นะฮะใจลูกดีผู้ใดที่อยากได้ไปพัฒนานะครับสี่หมื่นเก้าสำหรับโคมนี่
ครับ
นี่ฮะมาต่อกันเอานะครับผมมีรถส่งให้
ครับ
นะจูงค่าเดินท่าย่างพี่น้องเบิ้งนะพ่อ
ไปยี่เขาเจ้าซื้อตะแมงเจ้าซื้อเก้าหมื่นกว่ามันครับนะครับ
อืมแม่มันโค้งใหญ่นะพ่อเนาะ
โค้งไงครับ เป็นลูกสาวเบิ่มเบิ่มพันล้านครับ
นี่ฮะเบิ้งท่าเดินท่าย่างกัน
ครับพันธุกรรมดีมากเลยครับ
นะจูงพี่พ่อให้พี่น้องเบิ้งท่าเดินท่าย่างพ่อ
ครับ มาพี่ลูกหลานมา
รอบๆกันนะครับผมสำหรับโคมแรกสี่หมื่นเก้านะครับ
ฮะ ครับผม
ต่อรองราคาในที่เก่า
ครับ
มาเบิ้งโคมต่อไปกันนะครับอันนี้ก็เป็นโคมแม่ลูกคือกัน
ครับ
เป็นลูกตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่สูงร้อยสามสิบแปดครับรับกันสามเจ็ดบวกลบก็ได้ครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวก
ครับผม
แล้วก็ลูกของเพิ่นนี่เป็นลูกพ่อใดพ่อ
เป็นลูกลุงเจริญครับนี่ครับใบเพิ่นครับ
เป็นลูกชายของลุงจะเลินไว้จักเดือนครับ
ครับผม ได้ได้หกเดือนกว่าครับ
หกเดือนเนาะ
ครับ เป็นสายครับ
เป็น ลุงเจริญก็เป็น
ครับเป็นลูกใบโพธิ์ครับ
ลูกใบโพแสนอุทัย
เออครับ สายแสนอุทัยครับ
อ๋อนะครับเป็น
แม่เพิ่นก็เป็นแม่งามอุทัยครับ
เป็น สายอุทัยเลย
ครับ สายอะไรเจอกันครับ
แล้วก็เป็นลูกที่ ลูกที่ใดก็พอ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง
ครับผม
ทองที่สามนี่
ครับ
ยังไม่ได้ผสมบ่ห้องไหนพอ
ครับอยู่กับพ่อคุ้มผงครับ อาจจะติดกันแล้วครับเพราะเพราะเพิ่นสมกิ่งครับ
อยู่กับพ่อผมฝูงเนาะแต่บ่ได้ตรวจท้อง
ครับผม ครับผม
นะฮะโคมนี่นะครับแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดกับลูกชายของลุงเจริญ
ครับผม
วัยหกเดือนกว่า
ครับ
เปิดร้านได้พอ
เปิดไว้ ไอ้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทกะตอนให้เก่า
ครับตัวอะไรคือเก่าครับ
บ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูก
บ่มีตรงนี้ครับเรื่องง่ายๆเลยครับนี่ครับ เพิ่น
อ่ะ
ครับ
มาเบิ่งความงามของแม่ลูกคมนี้กันนะครับ
ครับ ฮะ
เบิ่งแม่ก้อนนะครับแม่ลำตัวยาวนะครับผม
ครับ ตัวยาวมากเลยครับ
ตาแต้มชัดนะครับอกเผาใหญ่เล็บดีตีนใหญ่
ครับ ครับ
หน้าเขาเปิด
เขาดีมาก
หน้าเขาดีเนาะแล้วก็ใจลูกดีนะพ่อเนาะ
ครับกระโหลกหัวใหญ่ ได้ลูกดีมากเลยครับ
เป็นควายใจลูกพร้อม
ครับ
นะครับเบิ่งลูกชายของลุงเจริญนะครับ
ครับ
ดอกเขาใหญ่นะครับผม
ดอกเขาใหญ่เขาเปิดกว้างครับ
หน้าเขาเปิด แล้วก็หางดีเนาะ
ถือว่า ครับเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับบ่อายไผครับ
นี่ฮะเบิ้งท้ายยกสูง
เพราะเพิ่นสายอุทัยลอยเจอ
สายอุทัยนะครับ
สายแสนครับ สายแสนอุทัยครับ
สายแสนอุทัย
ครับ
อันทะดีหางเป็นพั่วทั้งแม่ทั้งลูก
หางงามพอครับ สีดี
นะฮะสีสวยนะครับผม ยังกินนมอยู่พอลูก
ยังอยากหากินแน่อยู่ครับ อยากห่างแน่ครับ
ห่างกันเนาะ
อยากห่างอยู่ครับ
ยังห่างแล้ว
ครับ เพราะว่าเสร็จแล้วแม่แม่เพิ่นสิติดอยู่ครับ
อ่ะนะครับ
ครับเป็นรุ่นเราเลยครับ
ไปรุ่นเอานะครับสำหรับทองต่อไปทองที่สามอยู่กับพร้อมฝูง
ครับ ครับ ครับเพราะว่าเพิ่นผสมกิ่งครับ
โคมนี่นะครับสี่หมื่นเจ็ดพัน
ครับ
บาทแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกกับลูกชายของลุงเจริญ
ครับ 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 สายอุทัยครับ
แข้งขาดีทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
อ่ะจูงมาพี่พ่อให้พี่น้องเบิ่งท่าเดินท่าย่างกัน นะฮะบ่มีตำหนินะครับลำตัวยาวเลยนะฮะสำหรับแม่เพิ่น หางก็สวยนะครับแล้วก็ตีนใหญ่ใจลูกดีลูกเพิ่นสามอ่องเลยนะครับ
ครับ ครับ หางสวยมากงามมากครับหางเพิ่นครับ
สามอ่องผูกโบ
ครับ
อ่ะผู้ใดที่ไว้ได้คมนี่นะครับ
ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทกลับมาต้อนเอา
เง่าลำตัวเง่าครับ
มาเบิ้งตัวต่อไปกันอันนี้เป็นควายไหนพ่อ
เป็นควายสาวครับ
เป็นควายสาว
ควายสาว ครับ สาวม่านกับผสมกับเพชรลำโขงครับ
เป็นควายสาวท้องแรก
ครับผม
ที่ว่าประกันท้อง
ขอกันท้องครับ ตรวจท้องแล้วครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยของเจ้าเพชรลำโขง
ครับ ครับท้องกับเพชรลำโขงครับ
ท้องกับเพชรลำโขงจักเดือนนะพ่อ
สามเดือนกว่าๆแล้วครับ
สามเดือนกว่า
ครับ
ตรวจท้องเรียบร้อย
ครับ
นี่ฮะคือนี่เพชรลำโขงนะครับจากบิ๊กไอฟาร์ม
ครับเพชรลำโขงเลยครับ ครับ
เนี่ยค่าตัวเจ็ดล้านนะครับ
สุดยอดครับ
ให้พี่น้องเบิ้งนะฮะมีการตรวจท้องเรียบร้อยเนาะ
ครับเดี๋ยวท้องเรียบร้อยครับ
ท้องแรกตัวนี้สูงไรในพ่อไหมสาวตัวนี้
สูงร้อยสามสิบแปดครับ
สูงร้อยสามสิบแปด
ครับผมรับประกันสามเจ็ด
นะครับ รับประกันสามเจ็ด
ก็ได้ครับ
สวยเลยนะครับตัวนี้
ครับสวยมากเลยครับ
เปิดลายได้พอ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าเนาะ
ครับผมหน้าเขาหน้าตาดีครับ
สามหมื่นเก้าพันประกันทองเพชรลำโขง
ครับผมเพิ่นเป็นไซส์ล้านห้าแสนครับ
เป็นสายเจ้าล้านห้าแสน
ครับผม
สำหรับสาวทองแรกตัวนี้
ครับ
อ่ะฝากเบอร์อีกรอบกันพอ
เบอร์กะศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าครับ
เปิดควายสาวทองแรกตัวนี้ไว้รับประกันทองสามเดือน
ครับ ครับเปิดให้เกษตรกรได้ครับผู้ใด มากระโทษมาเลยครับ
เอาให้ทันนะพอเนาะ
เอาถือว่าบ่โดนนะครับนี่
นะสามหมื่นเก้า
ครับข้อหนาปัดเพื่อเถอะครับข้อเพิ่นครับ
มาเบิ้งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นนะครับอัตลักษณ์นี่ฮะสามอ่อง
ครับ อัตลักษณ์ดี ดีมากเลยครับ
หน้าตาหน้าเขาแข้งขาดีเล็บดี
ครับ
ลำตัวยาวเนาะ
ตัวยาวครับ
เนื้อหนังดีนะครับผม
ครับข้อหนาดีครับ
นี่ฮะมีความหนาลำตัวในยาวเลยนะครับเบิ่งเอานะ
ข้อปันข้วยผูครับ
แล้วก็ไอหางเลยขา
ครับรับครับรับตัวยาวหางยาวครับ
หางยาวเบิ่งนมเพิ่นก่อนนะครับนมควายสาวนะฮะนมสวยๆเลยสีเต้า
ครับ ครับข้วยสาวครับ ครับครับ
บ่มีตำหนิ
ผมก็ได้สี่เดือนนะครับได้สามเดือนกว่าครับท้องครับ
ในท้องสามเดือนเนาะ
ครับผม
ขวัญดีนะครับขวัญดีหาบเงินหาบทองมี
ครับ
อ่ะนะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปรุ่นลูกเพชรลำโขงทองแรก
ครับผม
โทรมาต่อรองราคากัน
ดีมากเลยครับ
อ่ะ จูงให้พี่น้องเบิ่งท่าเดินท่าย่างพอ
ครับ
นะหมุนไปเลยครับให้พี่น้องเบิ่งท่าเดินท่าย่างกัน
ถ้าผู้ ถ้าผู้เปิดราคากับมักครับ
<laughs> อ่ะอยากแบ่งให้พี่น้องพัฒนาต่อเนาะ
ครับแบ่งให้พี่น้องพัฒนาต่อครับแข้งขาใหญ่มากครับ
นะฮะสำหรับตัวนี้ อ่ะเบิ่งท่าเดินท่าย่างกันนะครับผม
ครับ แข้งขาใหญ่มากเลยครับ
เป็นท้องแรกนะครับเพิ่งกระถิ่นใหญ่ไปอีกอยู่นะครับผม
ครับโอ้สูงสูงความยาวยังอีกขาเต้นปีกันยาวครับแล้วครับ
<laughs> ควายน่าจะถึงสามปีเนาะเนาะ
ครับ ครับเป็นคนเป็นคนสั่นๆแข็งๆครับเลี้ยงง่ายๆครับกล้วยแบบนี้ครับ
อ่ะนะครับสามหมื่นเก้าที่พอ
ครับผม
ต่อรองราคาได้มีรถส่งให้
ครับ ท่านกับท่านนะครับ
ครับอันนี้เป็นรายการแบบเปิดโคมสามเลย
ครับ ครับ ครับแพ็กสามเลยครับ
แพ็คสาม
ครับ
นี่ฮะแม่ลูกแล้วก็
ครับ
เอื้อยเพื่อน
ครับผม
เป็นตัวเมียงสามตัว
จะมีทั้งสามครับ
นะฮะแล้วก็ลูกแม่พันธุ์แล้วก็ลูกสาวสองตัวเนาะ
ครับ
แม่สูงเท่าไหร่พอ
สูงร้อยสามเจ็ดเดือนรับกันหกกัน
ร้อยสามหก
ครับ
แล้วก็ลูกตัวใหญ่นี่เป็นลูกพ่ออะไรครับ
เป็นลูกเป็นร้านเก้าเจริญครับ
หลานก็เจริญ
ครับ
แล้วก็ลูกสาวตัวน้อย
เป็นลูกฟ้ามงคลครับนะครับ
เป็นลูกฟ้ามงคล
ครับ
เนี่ยฮะมีใบเนาะฟ้ามงคล
ครับมีใบครับ ผสมกิ่งครับ
ลูกน้อยเพื่อนเป็นลูกเด็กพอ
เป็นลูกเป็นลูกที่สองครับ
เป็นลูกที่สอง
ครับตอนนั้นเป็นลูกแรกครับ
อันนี้เป็นลูกแรกเพื่อน
ครับ
โคมสามนี่เปิดไว้หลายนี่ครับนี่
เปิดไว้ห้าหมื่นหกพันบาทครับ
ห้าหมื่นหกพันบาทกับต่อที่เก่า
ครับเท่าไหร่ที่เก่าครับ
บ่มีตำหนิสามตัวเนาะ
บ่มีครับบ่มีตำหนิคันมีคือบอกเลยครับ
อันนี้คือบอกกันนะครับห้าหมื่นหกพันบาทนะครับสามตัวนี้นะครับแม่สูงร้อยสามสิบหก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ลูก
ครับ
ไอ้สาวตัวนี้นี่ ประมาณไว้จะ เดือนละพอ
สี่ว่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเดือนนะครับ
ยี่สิบเอ็ดเดือนเนาะ
ครับ
แล้วก็ลูกสาวตัวน้อยเพิ่นประมาณสองเดือนบ่พอ
ครับ ครับไปว่าเดือนกว่าครับเป็นลูกฟ้ามงคลครับ
เดือนกว่า เดือนกว่าลูกฟ้ามงคล
ครับ
อ่ะสามตัวนี้หรือว่าสิแยกแต่เอื้อยเพิ่นก็ได้เนาะ
ครับแล้วแต่คุยมาคุยกันครับ
โทรมาคุยกันนะครับแต่ว่าหันเอาแพ็คสามกับยีลูกพิเศษให้อีก
ละเอียด ครับลูกพิเศษพิเศษนี่ครับ
ว่าไปส่งหมองเดียวกัน
ครับ
เอามาเบิ่งแม่ลูกโคไอ้น้อยมาก่อนนะครับค่อยเบิ่งเอื้อยนะครับผม
ครับ
เนี่ยลูกของเพิ่นนะครับ
ครับ
ลูกไว้เดือนกว่าเพิ่งคลอดนะครับลูกฟ้ามงคล
ครับ ครับ
แล้วก็แม่ของเพิ่นก็อ่ะเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นก่อนนะครับเบิ่งรอบๆกันหน้าตาหน้าเขา
ครับ
เนี่ยผู้ใดที่ว่าอยากเอาไปเลี้ยงนะครับสามตัวนี้ก็คือ
ครับ
ต่อยอดกันได้เลยนะครับเพราะมีตัวเมีย
เราหยอดเลยครับมีแต่ตัวดีๆครับ
ไอ้แต่ว่าควายสาวอันลูกแรกเพิ่นยังไม่ได้ขึ้นเนาะ
ว่าว่าว่าท่านผสมครับ
ยังไม่ได้ผสม
ครับ
นะให้พี่น้องไปเลือกพ่อจะเอา
ครับ
นะฮะเบิ้งนี่ครับผมตัวนี้ก็เนื้อหนังดีอ้วนท้วนนะครับ
โอ้ครับสวยงามมากครับข้อดีครับ
ควายสาว เนี่ย
แข้งขาหางดีมากเลยครับ
นะ สีดอกเหล้าเนาะ
ครับ
เนี่ยกกหางพุ่มหางเป็นลานก็จะเลื่อนนะครับนมสวยๆสีเต้า
เป็นร้านของเก้าเจริญครับ ครับ ครับหัวหน้าเป็นหัวเป็นนาตาดีบัดครับ
อ่ะนะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้โคมสามนี่
ครับ
นะครับพ่อสมบูรณ์ไปที่ห้าหมื่นหก
ครับ ครับหาหมื่นหกพันบาทครับ
ตอนได้คือเก่า
ครับ
หรือว่าจะแยกแต่ควายสาวตัวนี้ก็ได้นะครับ
ครับอยากเอาแต่แม่ลูกก็ได้
คอยโทรมาสอบถามรายละเอียดกัน
ครับผม
หรือว่าจะเอาแต่แม่ลูกก็ได้เนาะ
ครับ
นะครับมักตัวใดก็ คอยโทรมาอีกแค่นึง
ครับ
นะครับผมหาหมื่นหกนะครับสำหรับโคมสามนี่
ครับ
มาเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับอันนี้เป็นควายผูนุ่มล้อ
ครับผม ครับผู้รอมากเลยครับเดี๋ยวจะ
เป็นลูกของไผ่พ่อ
เป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับ
ลูกชายเบิ่มพันล้าน
ครับนี่ครับใบเพิ่นครับ
มีใบหลอดเนาะ
มีใบมีหลอดของแท้เลยครับ
อ่ะนี่ครับลูกชายเบิ่มพันล้านนะครับเอกสารของเพิ่น
ครับ
ไว้จะ
ครับ
ปีแล้วพ่อ
ไว้สองปีหนึ่งเดือนครับ
สองปีหนึ่งเดือน
ครับผม
สูงไรนะครับนี่
สูงร้อยสี่สิบครับรับกันสามเก้าก็ได้ครับ
ร้อยสี่สิบ
ครับ
เปิดรายได้พ่อ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
ต่อรองราคาได้เก่าเนาะ
ต่อรองราคากันได้ครับ
อ่ะฝากเบอร์อีกรอบนึงพ่อ
เบอร์กับเบอร์เก้าครับศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าครับ
เปิดลูกชายเบิ่มพันล้านตัวนี้ไว้
ครับ
สองปีหนึ่งเดือนสูงร้อยสี่สิบ
ครับ ครับผม
สามหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม
ต่อรองราคาในเก่าไม่ตำหนิยัง
ไว้ตอนนี้ครับ
อ่ะมาเบิ่งความรองเพิ่นนะครับเบิ่งหน้าตาหน้าเขามันก่อน
ครับ ครับหน้า หน้าตาเลยครับ
หน้าตาตะลักชัดเจนนะครับ
ครับกระดานเขาใหญ่มากเลยครับ
กระดานเขาใหญ่
เถิกปากผ้ากับขาหนาครับใหญ่
เป็นฟันนมอยู่นะพ่อเนาะ
ครับฟันน้ำนมครับแล้วก็เขียวเพิ่นเบิ่ง
ฟันนมอยู่ครบ นะฮะ
ครับฟันฟันน้ำนมยังแน่นอยู่ครับ
เป็นนมฟันนมอยู่ครบนะครับผมนะฮะเป็นควายนมอยู่
พูดนะครับ ครับ ครับ
นะฮะหนารอเลยนะครับผม
ท่านฟันแท้ท่าน หนารอมากเลยครับ
แข้งขาดีอ่ะพี่พ่อจูงมาพี่พ่อ
ครับ
ให้พี่น้องเบิ้งนะครับเล็บดีเล็บน้อยกอดเขาในสวย
ครับ
นะฮะอ่องคอชัดเจนเส้นบางใหญ่
ครับ
แล้วก็ท้ายยกสูงนะครับ
ยกสูงครับไทยยังหลายครับ ความใหญ่ความสูงยังอีกไกลครับ
มาเบิ้ง ทางท้ายกันหางเลยขาอันทะสวยอันทะใหญ่ให้เบิ้งเอาอันทะเพิ่น
ครับ ถ้าสวยงามมากครับ
อันทะใหญ่เลยนะครับสำหรับ
ครับ
ควายผูต้องเบิ้งอันทะพร้อม
ครับ
นะครับอันทะใหญ่เสมอกันนี่
ครับกับขากับหางนี่แหละครับสำคัญ
แข้งขาหางเนาะ
ครับ
อ่ะนะครับสามหมื่นเก้า
ครับ
สำหรับลูกเบิ่มพันล้านตัวนี้
ครับ
ผู้ใดที่ว่าตามหาควายผู พอพันพร้อมฝูง
ครับ
นะครับโทรมาต่อรองพูดคุยกันนะครับผม
ตารอครับกระโหลกหัวใหญ่มากครับ
หน้าเขาเปิดนะครับผมกระโหลกใหญ่
ครับ
อ่ะจูงให้พ่อให้พี่น้องเบิ้งนะครับท่าเดินท่าย่างกัน
ครับ
เนี่ยผู้ใดที่ว่ามักตัวใดก็โทรมาต่อรองพูดคุยกันโดยตรงเลยหรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้
ครับ
นะครับเขามาเยี่ยมชมอยู่ฟาร์มได้ก็มีอีกหลายอยู่ในฟาร์มนะครับ
โอ้มีหลายครับ ครับกล้วยเกือบสามสิบครับมาเบิ่งเลยครับ
เขามาเบิ่งกันอยู่บ้านฟังแดง
ครับผม
ทางอ่าโรงเรียนฟังแดงนะพ่อฟาร์มเขา
ครับ ครับโรงเรียนบ้านฟังแดงครับ
โรงเรียนบ้านฟังแดงอำเภอนากลาง
ครับครับเพื่อหน้ากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
จังหวัดหนองบัวลำภู
ครับ
เอามานี่ก็มีหลายรายการนะครับมักตัวใดกะโทรมาหาพ่อสมบูรณ์โดยตรงเลย
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดี
ผม
กสิพาพี่น้องมาเบิ่งมารับชมเหมือนเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ